สวัสดีครับ สมาชิกวิลเลจพิเจน วันนี้วันที่ 24 เมษายน 2564 วันนี้ก็มาฟัง มากินข้าวบ้านเสียบู้แล้วก็ มาฟังเสียบู้คุยเรื่อง แจงกอนโดแลดีกว่า ที่กรงนกเสียมีแจงกอนโดแลแต่ไม่มีความรู้ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง แต่เสียบู้นี่เมื่อก่อนมีตอนนี้ก็ ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ
เมื่อ
ปล่อยวาง
เมื่อก่อน มันเล่นคนละสายอย่างพี่นายเล่นแก๊ปชิปแต่ผมเล่นเดน161เดน
คือเล่นแจงกอนโดแลทั้งคู่
ใช่แจงกอเดอแลแต่ผมมาจากสายเดน161ที่หนึ่งบีฟที่หนึ่งนาบอนที่40บาร์เซโลนา แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดมันจะมีแจนอาเดนมีฮอปเกนมีแจนเซ่น
อาจารย์ได้เกี่ยวอะไรกับแจงกอนโดแลเกี่ยวไหม
คือ สายเลือดสามตัวนี้รวมกันมาเป็นแข่งแล้วเป็นเดน161ไง
เดี๋ยวก่อนจะขอย้อนอีกนิดนึงคือว่าไอ้ที่พูดแจงกอนโดแลนี่คือ ผมกับเจบู้เนี่ย ก็สนิทสนมกับพี่ประสิทธิ์นะประสิทธิ์
ก็ค่ะ
คนดูแลนกของท่านประธาน CP นะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลย แบ่ง คือพูดง่ายๆว่าแบ่งเศษนกมาให้เล่นน่ะ
แบ่ง คือพี่ประสิทธิ์แข่งเสร็จแล้วก็คือ
ตัวไหนไม่
ที่เหลือ แล้วก็คือแบ่งให้เล่น
ที่ได้ผลดีบ้างแล้วก็
แต่ตอนแข่งลูกนกตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งมากแต่ว่าเขาให้มาแต่พี่ประสิทธิ์บอกว่ามันเป็นสายของเด่น161แต่ว่าของพี่นันได้พวกสายแก๊ปชิปไป
ผมได้สาย500,000
500,000
คือพูดง่ายๆตอนง่ายๆคือสมัยว่า นกคุณเสียอยู่
ก็20-30 ปีแล้วล่ะนกพวกเนี้ย
น่าจะสน. พระโขนงอ่ะ
ครับ
เป็นวันเกิด พี่ปุ๋ย
ครับ ครับครับ
พี่ประสิทธิ์บอกพี่ประสิทธิ์ไปกินข้าวกันดีกว่าไปเลี้ยงพี่ปุ๋ยกันดีกว่างานวันเกิด พี่ปุ๋ยบอกเอ๊ะจะเอาของขวัญอะไรเขาดีบอกไม่ต้องเราพี่ไปนั่งกินเฉยๆไปคุยกัน พอไปถึง วันเกิดพี่ปุ๋ยพี่ธดาอุทัยวันอ่ะ พี่สิทธิ์ก็เอานกมาตัวบอกเนี่ยให้ของขวัญคุณปุ๋ย
อ่า
พี่ปุ๋ยก็ดีใจเป็นนกสีเทาปีกขาว
อ่า
แกก็บอกเอง พี่ประสิทธิ์ก็บอกว่า ตัวนี้ให้คุณปุ๋ยนะ ตัวนี้ดีนะเป็นหลานเจ้า500,000ไอ้เราก็ไม่รู้ตัวไหน ผมก็ไม่รู้จักหรอกครับไอ้ตัว500,000 600,000อะไรพวกนี้ไม่รู้จักแล้วก็มี250,000แต่ไอ้ตัวที่เขาให้เป็นของขวัญพี่ปุ๋ยเนี่ย เป็นหลานเจ้า500,000สีเทาปีกขาวตัวเมีย นะครับ
250,000พี่ประสิทธิ์เล่นอยู่
อืม
เป็นนกนอกที่ว่าเขาแข่งสี่ทิศเก่งๆสมัยก่อนที่เขาแข่งกันตามแถวพระโขนงก็จะมีแข่งสี่ทิศ เห็นพี่ประสิทธิ์บอกว่าเป็นเจนเซ่นเดลบาร์ที่หนึ่งสามครั้ง เสียธานินซื้อมา250,000
อืม อะไรตัว500,000มาที่เดียวกันหรอ
500,000 นั่นฮะไม่ใช่ฮะ500,000มันเป็นเจนมาจาก กงแจนกอนเดอแลไงตอนนั้นเสียซื้อชุด500,000มาเนี่ยจะมีแก๊ปชิป จะมีกูดเดลิ่ง จะมีเดน161และอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้ละเออเขาซื้อตัวแชมป์กับลูกแชมป์ทั้งหมดมาเลย
อืม
นะลูกนั้น
แต่พี่นันนี่พอ เขาให้พี่ปุ๋ยไปเสร็จปรากฏว่าพี่ปุ๋ยกับพี่นันก็คือนกกรงเดียวกัน
ชุดนี้อ่ะเสียธานินซื้อแล้วอยู่เบลเยียมแล้วรู้สึกอะไรนะคนเลี้ยงนกที่อยู่เบลเยียม
อืม
ชื่อสมบัติอ่ะเขาเอาไปเพาะกับนกอะไรก็ไม่รู้ออกมาก็คือเป็นมิดยูนิเวิร์ส
Universe
มิดยูนิเวิร์ส
อันนี้สายอะไร Universe เนี่ย
จำไม่ได้
เคยเอามาอยู่ที่ซอยพระโขนงเนี่ยพี่สิทธิ์จับลงมาให้ดูโอ้โหเป็นตัวเมียสีเทานะครับไอตัวมิสยูนิเวิร์สเนี่ยเป็นตัวแชมป์ของเบลเยียม แข่งที่กรง
กงสมบัติสมบัติเป็นคนเลี้ยง
เป็นกรง CP เบลเยียมนะครับมิสยูนิเวิร์ส
ใช่
เป็นได้ที่หนึ่งระยะไหนเราก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้นะจำไม่ได้อันนี้ไม่มีข้อมูลพูดไม่ได้
ครับ แต่เสียแกได้ที่หนึ่งของเบลเยียมระยะน่าจะเป็นระยะไกลแล้วนะเพราะที่นั่นเขาไม่เรียกนกใกล้อยู่แล้วเนี่ย ครับมิสเป็นสายอะไร
รู้สึกยุมิดเจนกอนเดอแลไง
มิสยูนิเวิร์สเป็นสายแจนคอนโดแล
เจนกอนเดอแลแล้วก็สุดท้ายน่าจะมิดยูถ้าจำไม่ผิดตัวมิดยูนิเวิร์สน่าจะเฮียบุญช่วยซื้อไปแต่ว่าเห็นเขาบอกว่า เอามาตอนจะหมดเชื้อแล้วหรืออะไรอ่ะ
ตัวเมียนะมิสยูนิเวิร์สเป็นตัวเมีย
ครับครับครับ
โอ้แต่ตัวใหญ่นะใหญ่กว่าตัวผู้ปกติด้วย มันเริ่มเลย
ถ้าเป็นนกเบลเยียมเขาไม่นิยมตัวเล็ก
อืม
ถ้าตัวเล็กจะมีนกของแวนเดอร์บุ๊กอ่ะที่จะเป็นตัวเล็ก แต่ว่าแวนเดอร์บุ๊กเขาจะ เป็นแชมป์มาหลายสิบปีในเบลเยียม
ครับ
ดังจนตายเลยอ่ะตัวเจ้าของตายเลยยังดังอยู่เลย
นกกุเสียพอได้มาเสร็จเนี่ยก็ ไอตัวเมียตัวเนี้ยที่ว่าเป็นหลานเจ้า500,000เนี่ย พี่ปุ๋ยเป็นคนดูแลอยู่พี่ปุ๋ยก็เอาไปเข้ากับไอ้เจ้า ที่หนึ่งนครพนม เอาไอ้ตัวหลาน500,000เนี่ย ไปเข้ากับที่หนึ่งนครพนมนะ เดี๋ยวก่อน ขอไล่อีกนิดก็ออกมาเป็นนก สีเทาตัวผู้ตัวหนึ่งรูปร่างไม่สวยเท่าไหร่หรอกโครงใหญ่ นะแล้ว พี่ปุ๋ยก็เอานกตัวนั้นแหละสีขาวปีกขาวอ่ะที่เกิดจากไอ้ หลานไอ้500,000กับไอ้ที่หนึ่งนครพนมเนี่ยออกมาเป็นสีเทาตัวหนึ่ง
ของพี่รู้สึกจะเป็นห่วง111หรือเปล่า
ปีกขาว ไม่ใช่ยังไม่ถึงตอนนั้นพอได้นกสีเทามาตัวหนึ่ง ก็พี่ปุ๋ยก็เอาตัวนั้นแหละ ที่ลูกที่ออกมาไปเข้ากับไอ้เบิร์กไง
อ่า
ลูกไอ้ 1385นะครับ
อ่า
ครับออกมาเป็น นกของที่กรงพี่ปุ๋ยคือเจ้าเพื่อนกับเจ้าแพง เจ้าเพื่อนกับเจ้าแพงเนี่ย เก่งทั้งคู่เลยนะตัวใหญ่ตัวใหญ่เจ้าเพื่อนกับเจ้าแพงปรากฏว่าเจ้าเพื่อนเนี่ยสถิติดีมาก พอพี่ปุ๋ยเลิกเลี้ยงเสร็จผมก็เอานกกลับมา ก็เอาเจ้าเพื่อนเนี่ยมาเข้ากับอะไรนะแล้วก่อน มาเข้านกที่บ้านเนี่ยยังเดี๋ยวขอ เข้ากับไอ้นี่ไอ้อาจารย์ดูอ่ะ ไอ้หลาน36ตัวสุดท้าย สีกา
ที่สามหนองคายหรือที่สองหนองคาย
พวกที่3หนองคายน่ะพี่น้องของพวกที่3หนองคายเนี่ย นะ มาเข้าเสร็จก็ออกมาเป็นนก ลงท้ายด้วย5811หรืออะไรนะเดี๋ยวผมจะใส่รูปไว้ตรงในกรอบของวิดีโอนี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่รูปไว้ ก็ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมัน ไอ้11เนี่ยแข่งเนี่ยมันได้ที่60เชียงราย60แม่สายพอหลังจากนั้นเนี่ย มันก็มาให้ลูกชื่อไอ้73ไอ้6ไม่ใช่ขอโทษพูดผิดจังไอ้69ไอ้69นี่ก็ให้ลูกถ้วย3ใบเลย สายแจงกอนแลเนี่ยให้ลูกถ้วย3ใบคือ ที่1พิษณุโลก ที่2ลำปาง ที่1พิจิตร3ตัวเนี่ยนะเป็นสายเจ้า500,000ทีนี้จะถามบัว ไอ้500,000เนี่ยเป็นสายอะไรอยากจะให้บัวอธิบายต่ออันนี้พี่ไม่รู้ ว่า 500,000
มัน 500,000ตอนในซื้อมามันไม่เห็นแต่เห็นรู้สึกว่ามันจะเขียนเป็นอะไรอะถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นอะไรวิคอนเย่แล้วก็อีกตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เพราะมันนานมากแล้วแต่ว่าเขาซื้อมาในเพชรดีกรีเขาเขียนไฟแค่สองสายเองแต่เขาเขียนว่าไอ้แก๊ปชิปตัวเนี้ยวงการนกพิราบในโลกเนี้ยต้องรู้จักตัวนี้
เกตชิป
แก๊ปชิปหรือแก๊ปชิปอย่างเงี้ย
ก็ ตัวนี้ให้ถ่ายทอดลูกดีแล้วกันนะใช้ได้เลย
แต่
นกกุเสียก็ เพราะวนอยู่อย่างนี้แหละเอาพวกไอ้แจงกันตะแลเนี่ย
ผม เอาไอ้ผมแข่งเสร็จแล้วมันผลงานมันก็ติดสองสามเที่ยวอ่ะก็ให้หัวหน้าหน่วยบางกระเบอร์เฮียกวยไปเลี้ยงเหนือยาวก็ได้ถ้วยสองใบ
นกกับสายแจงตะแลเลยนะ
จากกอนเดอร์แลนด์เนี่ยแหละ
แต่เป็นสายของไอ้เด่นใช่ไหม
ไม่สายแก๊ปชิปเนี่ยแหละตัวเนี้ยแหละ
เกตชิป
ผมเอามาไอ้ลูกนกมันโดนยุงกัดแล้วปากมันแหว่งหายไปแล้วพี่ประสิทธิ์ให้มา แต่กินข้าวได้ แต่ไปให้นิพนธ์ขาย20 บาท
ครับก็ พูดง่ายๆว่าตอนนี้ถ้าถามว่าสายแจนกระแลเนี่ยยังมีอยู่ไหมมีครับที่กรง DK.0BANG0BON คือผมก็จะตีผสมผสานกันอยู่อย่างนี้แหละเอาแจนกันแลผสมกับ36ครั้งแวร์วันลอย แล้วก็มีเมิร์กเข้ามา ส่วนไอ้เจ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็สืบเชื้อสายมาจากเจ้า ที่หนึ่งนครพนม ที่หนึ่งนครพนมเนี่ยเป็นสีโกโก้ออก สีสว่างเลยนะ
แต่เท่า
เป็นสายเลือดเยเมนอิมเบรกนะครับไม่ใช่เยอรมันนะเยเมนอิมเบรกเป็นที่หนึ่งนครพนมตัวแรกของประเทศไทย ครับพี่สิทธิ์ ให้ผมมาตอนมันแก่แล้วผมก็เอามา เพาะลูกอะไรต่ออะไรเนี่ย แต่เราด้วยที่เราไม่ชอบสีพวกอย่างนั้นเราก็เลยเลือกไอ้ตัวเป็นเท้าปีกขาวเอามาทำสายเลือดต่อมันก็เก่ง
แต่เห็นเขาคุยกันว่าจริงๆสายเลือดแจงกอนเดอแลเนี่ย มันไม่ใช่นกสายเลือดบริสุทธิ์เหมือนเจนเซ่นมันเขาจะซื้อตัวเก่งใครเก่งก็แล้วแต่แจงกอนเดอแลจะซื้อมาผสมแล้วเขาก็แข่งเป็นคนที่ ซื้อนกมาแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
เหมือนกับเดลบา เดลบาก็ใครเก่งเขาก็ซื้อมาทั้งหมดพอเขาหยุดซื้อก็ไม่ดังแวนเดอร์เอฟก็เหมือนกันใครเก่งซื้อหมดเพราะนั้นนกสายแวนเดอร์เอฟเวลาเล่นเนี่ยเขาถามว่าคุณเล่นสายไหนเพราะว่า เขาซื้อตัวเก่งมาจากแชมป์ทั้งหลาย แต่เจนเซ่นนี่เขาจะเหมือนกับว่า
อืม
เขาขายไปคนไหนเก่งเขาก็เอาตัวเก่งกลับมาตีกับนกเขาก็ได้แต่เขาจะขายอีกตัวหนึ่งให้ถูกเพราะฉะนั้นถ้านับเม็ดเลือดในเจนเซ่นเนี่ยเหมือนกับเจนเซ่นอ่ะสายเลือดจะค่อนข้างมีเยอะในตัวนกเจนเซ่น แต่ก็มีนกกรงอื่นผสมไม่ใช่นกของเขาบริสุทธิ์ 100% ไม่ใช่
ก็ สรุปว่านกแจงโรงแรมเนี่ยยังไม่หมดไปจากวงการนกนะครับก็ยังมีอยู่ที่กรง DK.0BANG0BON แล้วก็ให้ลูกได้ผล สีบู้นี่ เรื่องข้อมูลนี่ ยังหนังสือเรียนไม่เก่งแต่เรื่องนกนี่ ถ้าต่อมีต่อถึงด็อกเตอร์เนี่ยจบด็อกเตอร์แล้วเนี่ย
ผมรู้นก ผมรู้สายเลือดนกเกือบทุกพันธุ์ เพราะว่าผมชอบอ่านหนังสือแล้วผมก็สมัยก่อนก็ถามพี่ประสิทธิ์นกพันธุ์นี้มีให้เล่นไหมครับที่แข่งเหลือๆเขาพี่ประสิทธิ์เขาบอกเอามีอย่างให้แจนนะผมถามพี่ประสิทธิ์มีแจนอาเดนเล่นไหมครับเขาแข่งกลับมาเหลือเป็นปังตอเลยอ่ะผอมจนเห็นแหละกระดูกเลยผมเอามาขุนแล้วผมเข้าคู่มันก็ได้ที่สี่หนองคายที่สามลำตะคอง
อืม อืม
ที่หนึ่งบางสะพานก็มาจากแจนอาเดน
ครับตอนนี้เวลาก็เหลืออีก3 นาทีก็ จะสรุปให้ฟังว่า ไอ้ที่บอกว่าเสี่ยบู้เนี่ยเขารู้เรื่องสายพันธุ์เนี่ย เขาไม่ได้นั่งเทียนหรือว่าไปจำใครมาพูดอะไรนะครับ เมื่อก่อนเขามีหนังสือเป็นตั้งเลยเขาก็อ่านหนังสือ เขาอ่าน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 เขาเก็บข้อมูลจากนั้นมาแล้วก็ ไปดูของจริงที่ก
ครับ
รง CP พระโขนง
อ๋อผมเลี้ยงนกไม่เคยอยู่วงการนกเลยน้องชายเขาเลี้ยงแล้วเขาเลิกเลี้ยงแล้วก็ไม่มีใครเลี้ยงผมก็ ขึ้นไปเลี้ยงแทนเขา จนผมบอกว่า กูจะเลี้ยงถ้วยพระราชทานให้พวกมึงดูแล้วผมก็ได้ถ้วยพระราชทานด้วย ผมไม่เคยอยู่วงการนกเลยไม่รู้จักจับนกพิราบยังจับไม่เป็นเลย
ไป ขอยืมนกพี่ประสิทธิ์มาสายเจเสื้อแดงมาเข้าคู่
ครับ
ได้ถ้วยพระราชทานสุราษฎร์นี่กรงนี้
ครับครับ
แล้วก็ยังได้เอาห่วงไปใส่ใช่ไหมที่หนึ่งชุมพรอ่ะ
ช่วงอะไรพอ
เอาห่วงไปใส่พิสิทธิ์ใส่มาเป็นสาย JB โจเฮนดิก JB ที่นกเสียเล่นอยู่ทุกวันเนี่ยที่หนึ่งชุมพรก็เป็นนกของเซบู
เขา ไม่เคยอยู่วงการนกพิราบเลย ขนาด พ่อค้าขายไข่ปิ้งมายังเอาไข่แดงคลุกกับข้าวโพดให้นกกินเลยทดลอง
ทดลองมาหมดทุกอย่างแล้ว
ทด ทดลองทุกอย่าง
ลองผิดลองถูก
ครับ
นะครับถ้าสมาชิกที่ฟังวิดีโอชุดนี้ อย่าไปคิดว่าเสี่ยบู้เนี่ยเขามาคุยหรือมาโม้อะไรฟังคุณคิดผิด เขาไม่ได้ เป็นคนอวดรู้หรืออะไรนะแต่เขาอ่านตำราเขาอ่านทุกเล่มหนังสือนิตยสารนกแล้วเขาก็
ก็ ทดลอง
เอามาทดลองแล้วก็
ทดลองหมด
ไปดูตัวจริงที่กรง CP พระโขนง
อ่า
นะครับแล้วถึงเราถึงว่าถ่ายทอดทางวิดีโอให้สมาชิกได้ชมว่าแจกินโดแลคืออะไร
คือที่ทำแล้วไม่ได้ผลก็เยอะ <laughs> ที่ได้ผลก็เยอะ
แต่ส่วนเจ๊งเราอย่ามาคุยนะ มาคุยแต่ที่ได้ผลโอเคครับได้เวลา15
<laughs> ครับ
นาทีพอดี บ๊ายบายโบ้
ไว้ไว้ไว้
ชมกันใน YouTube